สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ มาคุยกันนะครับเรื่องคลาส D นะครับ อีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ก็เคย สัญญากับลูกค้าไว้นะครับ หรือว่าผู้ที่สนใจผู้ที่ติดตามนะครับ ทุกท่านเนี่ยก็คือได้เคยเกริ่นไว้ว่า จะมาแนะนำนะครับถึงหลักการใช้งานของคลาส D นะครับ ซึ่ง ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับ เคยทำแต่ AB นะครับ เห็นช่างหัสนะครับรีวิวแต่ AB ก็เลยทำ AB ตามนะครับที่ผมแนะนำไปเผอิญว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับก็ ทำคลาส D ขึ้นมานะครับ นะฮะ ลูกค้าก็เลยมีคำถามเยอะนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยเอาคำถามหลัก ๆ นะครับสัก3ข้อนะครับ มา นะฮะมาอธิบายนะครับ ให้ลูกค้าได้ฟังเป็น ไม่เชิงเป็นวิชาการเป็นหลัก การแล้ว ทำจริงนะครับ เอาไปใช้งานจริงแล้ว มันใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีหลักการนะครับ ไม่มีสูตรไม่มีทฤษฎีอะไรทั้งนั้น เป็นวิธีการแล้วก็ไปใช้งานจริงได้เลยนะครับ ซึ่งมันตรงจุดกับมือใหม่นะครับ ที่อยากจะทดลองทำหรือว่าอยากจะเอาไป ทำนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ ค่อยๆนะครับ ไปกันเรื่อยๆนะฮะ ก็นะฮะวันนี้นะฮะคำถามหลักๆเลยนะครับ มันก็มี เยอะนะครับ แต่คำถามที่ มันที่จะเป็นหัวข้อเป็นประเด็นจริงๆแล้วอะถ้าเอามาคัดแล้วก็เอามาเป็น หัวข้อหลักจริงๆเนี่ยหลักๆก็เลยจะมีเนี่ยจะอยู่3ข้อนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ประเด็นที่ผมเคยพูดกับลูกค้าไว้ว่าคลาส D เนี่ยนะฮะที่เอามาทำเนี่ย ใช้หม้อแปลง แบบไหน ชุดจ่ายไฟใช้แบบไหน นะครับ นะฮะซึ่งถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ย เราก็จะมองภาพออกแล้วมันจะไม่ยากนะครับ ซึ่งลูกค้าหลายๆคนที่ซื้อคลาส D ไปนะครับ ก็จะมีคำถามเพิ่มมาอีกว่านะครับ ผมต้องใช้หม้อแปลง กี่แอมป์นะฮะ ไฟกี่โวลต์ชุดคาปากี่ลูก นะครับเนี่ยซึ่งมันเป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะเจอเยอะมากนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ คลาส D เนี่ยกับ AB ที่ผมเคยทำเนี่ยมันต่างกัน ไม่มาก แต่ วิธีการทำงานหรือว่าวิธีการประกอบเนี่ย นะฮะมันต่างกันเยอะนะครับ มันต่างกันตรงที่ว่า1คลาส D เนี่ย นะครับ ลูกค้าชอบถามว่า กี่วัตต์ ขับลำโพงได้กี่ดอก ซึ่งมันตรงกับคำถามข้อแรกเลย นะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำถามว่ากี่วัตต์แล้วขับลำโพงได้กี่ดอกเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ตัวคลาส D ครับเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ตัวคลาส D นะฮะ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวคลาส D มันอยู่ที่ แหล่งจ่ายไฟครับเนี่ยมันอยู่ที่แหล่งจ่ายไฟเนี่ยเห็นไหมคลาส D บวกแหล่งจ่ายไฟเท่ากับวัตต์นะครับฉะนั้นเนี่ยคลาส D เนี่ยมันเป็นโมดูลของมันอยู่แล้วนะครับมันเป็นโมดูลที่รองรับ ของมันอยู่แล้วนะฮะ ส่วนมันจะได้กี่วัตต์แล้วมันขับลำโพงได้กี่ดอกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับนี่ครับเนี่ย มันขึ้นอยู่กับแหล่งจ่ายไฟของมันนะครับจะเป็นหม้อแปลงก็ได้หรือเป็น switching ก็ได้ นะครับแต่อย่างตัวผมเนี่ย ผมจะเน้นหม้อแปลง นะครับผมจะเน้นหม้อแปลงเพราะการใช้งานความทนทานเนี่ยแล้วก็ราคาเนี่ยถ้าเอาเปรียบเทียบกับการใช้งานเทียบเท่ากันแล้วจริงๆเนี่ยนะครับหม้อแปลงเนี่ย การใช้งานจะทนทาน แล้วก็ ราคาเนี่ยถูกกว่าถ้าเอาเทียบกันจริงแล้วความทนทานนะครับหม้อแปลงจะทนกว่า นะครับแล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกสภาพงาน จะโหลดต่ำ นะฮะจะอัดแรงจะเปิดเบาอะไรเงี้ยนะครับ หม้อแปลงเนี่ยมัน จะค่อนข้างที่จะโอเคกว่าส่วน ข้อเสียของหม้อแปลงคือมันหนักแค่นั้นเอง switching มันเบา นะครับนะฮะมันเบาแค่นั้นเองนะฮะแต่ผมเนี่ย ผมเลือกให้มัน match กับการใช้งานฉะนั้นเนี่ยหนักจะเบาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ การใช้งานของเรามันก็ไปสอดคล้องกับเนี่ย ลูกค้าจะทำกี่วัตต์ ขับลำโพงได้กี่ดอก เท่านั้นเอง แต่ถ้าเราพูดกันเรื่องกำลังวัตต์นะครับ มันก็จะมีหลักการมันก็จะมีทฤษฎีเข้ามา ควบเนี่ยเยอะมากเลยแต่หลักการของผมเนี่ยผมจะไม่เน้นเรื่องกำลังวัตต์ นะผมจะไม่เน้นเรื่องกำลังวัตต์นะครับผมจะเน้นเรื่องลูกค้าเอาไว้ขับลำโพงกี่ดอก ดอกละ กี่นิ้ว เท่านั้นเองนะครับอย่างสมมติว่าลูกค้าบอกว่าเนี่ยผมอยากได้คลาส D ครับชุดหนึ่ง เอาไปขับได้กี่ดอก เขาถามผมนะลูกค้าถามผมแล้วมันได้กี่วัตต์ นะครับคำถามเนี้ยผมตอบไม่ได้นะครับผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่รู้ว่ากำลังจ่ายของลูกค้าเนี่ย มันคือเท่าไหร่ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าผมมีหม้อแปลงอยู่20 แอมป์ นะไฟเลี้ยงอยู่ประมาณสัก95โวลต์ อย่างเงี้ยผมรู้เลยนะครับ18นิ้วข้างละ2ดอกคงรอสบายๆข้างละ3สบายๆเลย นะครับ เนี่ยผมจะตอบได้ง่ายแต่ถ้าลูกค้าถามว่า โมดูลเนี่ยกี่วัตต์นะครับขับลำโพงได้กี่ดอกอันนี้ผมตอบไม่ได้เพราะโมดูลเนี่ยมันรองรับได้หมดเลย โมดูลเนี่ยมันรองรับได้หมดเลย นะฮะที่เหลือคืออะไรที่มันรองรับโมดูลล่ะนี่ไง แหล่งจ่ายไฟ นะครับอันเนี้ยนะก็คือผมพยายามจะบอกให้ลูกค้าเข้าใจว่า ไอ้โมดูลเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่กำลังวัตต์มันอยู่ที่กำลังจ่ายนะครับแล้วก็การใช้งานของลูกค้านะครับอย่างสมมุติว่าวันนี้ นะครับอย่างสมมุติว่าวันนี้ ลูกค้าบอกว่า ยังไม่มีอะไรเลย อ๋อ โอเคนะครับต่อสรุปแล้วก็คือนะครับ ลูกค้าจะเริ่มประกอบคลาส D นะครับก็คือถ้ายังไม่มีอะไรเลยยังไม่มีหม้อแปลงยังไม่มีอะไรเลยนะครับยังไม่มีชุดจ่ายไฟไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือ ลูกค้าตั้งโจทย์ของตัวเองก่อนนะครับว่าจะขับลำโพง กี่นิ้ว นะครับลำโพงกี่นิ้วจะ12นิ้ว15นิ้ว18นิ้ว21นิ้ว นะครับโครงหล่อหรือโครงปั๊ม ข้างละกี่ดอกข้างละ1ดอก2ดอก3ดอก4ดอกนะครับให้ลูกค้าตั้งโจทย์มาก่อนนะครับพอลูกค้าตั้งโจทย์มาปุ๊บเนี่ยก็คือ มาถามผม นะครับก็คือมาบอกเลยว่าช่างหัสครับผมอยากได้โมดูลคลาส D นะครับแล้วก็ชุดจ่ายไฟหม้อแปลงด้วยนะครับหรือจะจัดให้ผมเป็นชุดประกอบอะไรก็ได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยขับลำโพง15นิ้วโครงปั๊มธรรมดาเลยไปฟังในบ้านนะครับ ข้างละ2ดอกนะครับควรใช้ชุดไหนดีถ้าบอกมาอย่างนี้ปุ๊บผมก็เลยบอกอ๋อถ้าเป็นชุดเล็กแบบนี้ใช้หม้อแปลงลูกกระเนี่ยลูกเล็กเนี่ย นะครับแค่นี้ก็พอนะครับเนี่ยลูกเล็กเนี่ยนะครับไฟสัก55โวลต์นะครับคาปานะครับสัก4ลูกนะครับเนี่ยให้ดูเลยเป็นชุดนี้นะครับ เป็นชุดนี้ นะครับ นี่เป็นชุดนี้เลยนะครับ นี่ชุดนี้เลยนะฮะ นี่ควบนี่เลยปั๊บแค่นี้ครับ12นิ้วนะครับ15นิ้วนะครับโครงปั๊มนะครับเนี่ย ข้างละ2ดอกเนี่ย แน่นตึ๊บเลย นะครับนะแน่นตึ๊บเลย นะ12นิ้ว15นิ้วข้างละ2ดอกชุดนี้เลยนะครับเป็นหม้อแปลงลูกเล็กเนี่ยนะครับแค่นี้ไฟสัก55โวลต์นะครับแปลง DC มาแล้วก็จะมาสัก55ประมาณ80โวลต์เนี่ยประมาณนี้โอ้คลาส D ทำงานได้สบายนะครับเสียงนี่แน่นตึ๊บกลางนี่ ชัดเจนเลย นะฮะเอาไว้คาราโอเกะในบ้านหรือจะเปิดฟังเล่นในบ้านเนี่ยสบายๆเลยนะ โจทย์เห็นไหม15นิ้วข้างละ2ดอก12 15นิ้วหรือ12นิ้วข้างละ2ดอกโครงปั๊มชุดนี้เลยนะครับใช้ไปยาวๆเลยนะครับเปิดได้พังถ้าโมดูลพังส่งกลับมานะครับผมซ่อมให้ฟรีมีประกันนะครับ เสร็จแล้วลูกค้าบอกว่า ผมอยากได้สัก15นิ้วครับข้างละ3ดอกถึง4ดอกเนี่ยเป็นโครงปั๊มเนี่ยใช้ชุดไหนดีนะครับเป็นชุดนี้เลยนี่เป็นชุดนี้เลย นี่ เป็นชุดนี้เลยนะครับนี่ เป็นหม้อลูกนี้เลยนะครับเป็นหม้อลูกนี้เลย ใช้โมดูล คลาส D ชุดนี้นะครับแล้วก็ชุดจ่ายไฟ6ลูกพอแล้วนะครับนะฮะ6ลูกพอแล้วเนี่ย15นิ้วข้างละ4ดอกนะครับโครงปั๊มนะครับจะขับเบสขับกลางอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับเนี่ยเป็นหม้อลูกนี้เลย นะครับ ถ้าถามว่าเป็นวัตต์ชุดนี้ก็สามารถได้ถึง 2,000 วัตต์เลยนะ ข้างละ 1,000 วัตต์เนี่ยได้สบายเลย นะครับนะฮะแต่ นะฮะ มันมีรายละเอียดลึกกว่านั้นเดี๋ยวผมจะพูดในหัวข้อต่อไปว่าทำไม เอาคลาส D ใส่หม้อลูกนี้ปุ๊บมันแรงใส่ AB นะครับกับหม้อลูกนี้ทำไมมันแรงไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาว่าเดี๋ยวค่อยมาว่าไปหัวข้อต่อไปนะครับเสร็จแล้วลูกค้าบอกว่า ผมอยากจะขับ18นิ้วนะครับ ตัวเนี้ยโครง18นิ้วโครงหล่อก็ได้ข้างละ2ดอก ตัวนี้18นิ้วโครงปั๊มข้างละ2ดอกเนี่ยก็ได้หรือ15นิ้วโครงปั๊มเนี่ยข้างละ4ดอกเนี่ยก็ขับได้นะเสร็จแล้วเพิ่มขึ้นมาคืออยากจะขับ18นิ้ว นะครับ ข้างละ2ดอกโครงหล่อหรือ3ดอกเนี่ยเอาแบบแน่นๆตึ๊บๆเลยเนี่ยก็เป็นตัวนี้ นี่ เป็นชุดนี้ นะครับ48ลูกนะครับเป็นนี่หม้อตัวนี้เลยนะครับเป็นหม้อตัวนี้เลยนะฮะ ไดโอดสัก2ตัวนะครับก็พอแล้วนะครับ นะฮะ เนี่ย18นิ้วข้างละ2ดอกโครงรอ3ดอกก็ขับได้เนี่ยตัวเนี้ย นะครับ นะฮะแน่นตึ๊บเลยเนี่ยถึงได้บอกว่าคือลูกค้าต้องตั้งโจทย์มาให้ผมก่อน นะครับว่าจะขับลำโพงกี่นิ้ว ข้างละกี่ดอกนะครับอันนี้ผมจะไม่พูดเรื่องวัตต์นะ ฮะผมจะไม่พูดเรื่องวัตต์เพราะกำลังวัตต์นะฮะ กำลังวัตต์กับกำลังเสียงเนี่ย มันต่างกันนะครับนะ ก็คือ นะฮะ เดี๋ยวจะเป็นประเด็นกันอีกเยอะนะครับผมถึงได้บอกว่านี่คือหลักการวิธีการแล้วใช้งานได้จริงคุณไปใช้เถอะครับไม่มีพังแล้วน้ำเสียงนี่โอเคแต่ถ้ามาพูดกันเรื่องวัตต์เนี่ย พูดยังไงมันก็ไม่จบแล้วใช้งานจริงเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้เสียงที่มันออกมาเนี่ยมันก็ นะครับ มันก็ไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับถึงได้บอกว่าอันเนี้ยคือถ้าวันนี้ลูกค้าฟังผมเข้าใจนะครับผมจะไม่ได้ขัดแย้งกับใครนะครับเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ผมบอกว่าถ้าลูกค้าอยากจะใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้ดีเสียงดีเสียงแน่นแล้วไม่มีพังนะครับเนี่ย ตามที่ผมบอกเนี่ยนะครับก็คือจัดเซตแบบที่ผมบอกแบบนี้นะครับส่วนใครที่เขาเคยทำมาก่อนนะครับทำไมเขาใช้หม้อแปลง2ลูกใหญ่ๆคาปาเยอะๆอันนั้นมันก็เป็นหลักการอีกหลักการหนึ่งให้มันได้กำลังวัตต์ที่เขาระบุไว้ นะครับนะฮะกำลังเสียงก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือลูกค้าเลือกที่กำลังวัตต์แต่อย่างที่ผมนี่คือพูดถึงกำลังเสียง นะครับ นะฮะ ส่วนเรื่องความแรง ก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งแต่หลักการการใช้งาน นะครับนะฮะหลักการการใช้งานนะฮะ ว่ามันขับได้ไหมมันขับได้แล้วนะครับแค่นี้มันก็ขับได้แล้วนะครับเสียงก็แน่นแล้วนะครับลูกค้าบอกว่าผมอยากจะขับ18โค้งล้อนะครับข้างละ4ดอกนะครับเอาแบบแน่นๆตึ๊บๆเลยนะครับก็เป็นชุดนี้นะหม้อ เนี่ยก็เป็นชุดนี้ เดี๋ยวผมจะเฉลยอีกทีนึงนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันวนอยู่แค่นี้นะครับนะ เอา balance ออกไปก่อนนะครับนะฮะ นี่ก็เป็นหม้อลูกใหญ่ลูกนี้ นะครับหม้อลูกใหญ่ลูกนี้นะครับ นะฮะลูกนี้ก็30แอมป์นะครับถ้าเป็นตีก็เป็น30แอมป์นะครับ นะฮะ ลูกนี้ก็20แอมป์ขึ้นไปนะครับ นะ capa เนี่ยนะครับ จะใช้8ลูกก็ได้ นะครับหรือว่าถ้าเนื้อที่อ่ะมันเหลือเยอะนะครับ จะเพิ่มอันนี้8ลูกก็ได้นะครับเพราะเวลาเราถ้าเราขับลำโพงเยอะๆเนี่ยเวลามันจะดึงโหลดนะครับมันจะดึงโหลดเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยการสำรองไฟเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแต่ถามว่าแค่นี้ได้ไหมได้แล้วนะครับหรือว่าเราจะเพิ่มอีกนะครับ เราจะเพิ่มอีกสัก8ลูกก็ได้นะครับเนี่ยเพิ่มอีกสัก8ลูกก็ได้ นะครับอย่างสมมติว่าลูกค้าบอกว่า อยากขับลำโพงเยอะๆนะครับดอก18ดอก21เนี่ยนะครับก็สมมติจริงๆราคาปลา8ลูกเนี่ยมันก็พอแล้วนะครับมันก็พอแล้วแต่ถามว่าเวลาดึงโหลดเนี่ยนะครับอาจจะต้องใช้กำลังเยอะเพราะดอกใหญ่นะครับแล้วก็เพิ่มคาปานะครับสัก8ลูกเนี่ยดูเห็นไหมครับมันก็ดูอลังการเลย เห็นไหมฮะเพิ่มไดโอดจาก2ตัวเป็น4ตัวเนี่ยนะครับมันก็อลังการงานสร้างเลยนะครับแต่โมดูลก็ใช้ชุดเดิมนี่แหละคลาส D ก็ใช้ชุดเดิมนี่แหละ เห็นไหมครับอย่างชุดเนี้ยนะครับ18นิ้วโครงหล่อเนี่ยข้างละ3ดอก4ดอกเนี่ยขับได้เลยยิ่งใช้หม้อลูกใหญ่ตัวนั้นเนี่ยตัวนั้นก็คือ40แอมป์นะครับ40แอมป์เนี่ย นะฮะ คือ เนื้อหม้อยิ่งใหญ่นะฮะเนื้อยิ่งเยอะเนื้อเบสยิ่งเยอะนะครับนะฮะแต่ถ้าไปขับกลาง อะไรเงี้ยคือเราไม่ได้เน้นเนื้อ นะครับเราไม่เน้นเนื้อเบสเยอะฉะนั้นเนี่ยหม้อเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ลูกใหญ่ก็ได้แต่ถ้าเป็นเบสเนี่ยนะครับถ้าเราต้องการเนื้อเยอะๆนะครับสถานหนักๆนะครับ พุ่งไกลๆเนี่ยนะครับก็คือต้องใช้เป็นหม้อลูกใหญ่เพื่อจะเอากำลังแอมป์ของหม้อแปลงเนี่ย มาเป็นตัวช่วยทำให้เนื้อเสียงเนี่ยมันพุ่งได้ดียิ่งขึ้นนะครับนะฮะ โอเคนะอันนี้คือ guideline คร่าวๆสำหรับโจทย์ข้อที่1นะครับอาจจะยาวนิดนึงนะครับแค่ข้อเดียวนะฮะ อ่ะโอเคนะครับก็อันนี้คือข้อที่1นะครับก็คือว่า คลาส D ตัวนี้ขับได้กี่วัตต์นะครับขับได้กี่ดอกเนี่ยผมเฉลยไปแล้วนะครับก็คือว่าคลาส D ตัวนี้มันสามารถ ทำได้ทุกวัตต์นะครับก็คือคลาส D เนี่ยมันเป็นตัวเหมือนสำรองมันเป็นเหมือนตัวรองรับอยู่แล้วที่เหลือคืออยากให้แรงมากแรงน้อยขึ้นอยู่กับกำลังจ่ายของแหล่งจ่ายไฟกำลังของแหล่งจ่ายไฟก็คือหม้อแปลงหรือ switching นั่นเองนะครับแต่อย่างที่ผมเนี่ยมาแนะนำเนี่ยคือเป็นหม้อแปลงนะครับเนื้อเสียงที่หนัก นะครับเนื้อเสียงที่หนักแน่นนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับไม่ต้องกลัวจะน็อกกลางงานนะครับบางที switching เนี่ยไฟตกไฟกระตุกไฟกระชากเนี่ยนะครับอาจจะน็อกกลางงานฟิวขาด protect ตัด class D ไม่พังนะครับแต่มันมาตัดที่ switching แทนนะครับแต่หม้อแปลงเนี่ยมันจ่ายอย่างเดียวนะครับไม่มีการตัดนะครับส่วนถ้าเกิดว่ามันช็อต class D มันจะตัดแทน นะครับ class D เนี่ยมันจะตัดแทนนะฮะมันจะมา stop ที่ตัวโมดูล class D นี่เองนะครับฉะนั้นหม้อแปลงเนี่ยก็นะครับหยุดการทำงานเหมือนกันนะครับเพราะมันหยุดนะครับเราก็แค่ปิดเครื่อง นะครับเท่านั้นเองนะฮะ ยังไงต่อดีนะครับ เดี๋ยวข้อที่2นะครับ class D ต่างจาก AB อย่างไรนะครับเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปที่2แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ นะฮะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วมันจะรับ ข้อมูลหรือสาระที่มัน หลักๆเนี่ย นะครับมันจะไม่ได้นะครับเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมคลิปที่2นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าคลาส D เนี่ยต่างจาก AB ที่เราใช้ทั่วไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น AB ธรรมดา AB bit เนี่ยอะไรเงี้ยต่างยังไงนะครับเดี๋ยวผมมาพูดถึงคลิปต่อไปนะครับอย่างที่บอกคลิปนี้สาระสำคัญคือไม่ต้อง สนว่ากี่วัตต์นะครับสนคือคุณจะขับกี่ดอกนะครับลำโพงกี่ดอกดอกละกี่นิ้ว นะครับแค่นั้นเดี๋ยวที่เหลือเรามาเซต นะครับเรามาเซตกำลังแรงจ่ายให้มัน match นะครับว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับอยากรู้ยังไงก็ add ไลน์ add เฟซนะครับเข้ามาถามผมได้นะครับผมก็ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะครับอย่าง ID Line เนี่ยก็เป็น Line Hatsakorn 35เบอร์โทรก็ 0655491425นะครับก็เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ Line ด้วยบันทึกเข้าเครื่องเดี๋ยว Line ขึ้นนะครับแล้วก็จะมีลิงก์ Facebook นะครับไว้ให้ลูกค้าติดตามข้างล่างด้วยนะครับส่วนอย่างที่บอกนะครับลูกค้าชอบถามว่าแล้วไฟเลี้ยงเนี่ยเราควรใช้เท่าไหร่ดี จริงๆเราถามว่าควรใช้เท่าไหร่ดีนะครับอย่างที่โมดูลเนี่ยมันระบุไว้นะครับ เนี่ยอย่างโมดูลเนี่ยนะครับมันระบุไว้ที่ นะครับ มันระบุไว้ที่มองไม่เห็น ผมบอกแล้วกัน ระบุไว้ที่บวก นะครับ70โวลต์ก็คือบวกลบกาวเนี่ยก็คือบวก70กาวลบ70เนี่ย70โวลต์ขึ้นไปก็คือจากหม้อแปลงเนี่ย50โวลต์เนี่ย50โวลต์จากหม้อแปลงเนี่ยขึ้นไป จนถึง125โวลต์ DC นะครับฉะนั้นเนี่ย เราควรใช้ไฟเท่าไหร่ดีนะครับก็คือเรามีไฟตั้งแต่55โวลต์ นะครับ AC ขึ้นไปอ่ะจนถึงประมาณสัก90โวลต์เนี่ยนะครับ90โวลต์เนี่ยนะครับ ก็คือใช้ได้หมด นะครับก็คือใช้ได้หมดเลยนะฮะถ้าบอกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดวัตต์ต่ำมันไม่ได้ถ้าเกิดว่าโวลต์ต่ำมันไม่ได้กำลังวัตต์มันไม่เกี่ยวครับ โวลต์มันมีหน้าที่เป็นกำลังวัตต์ก็จริงแต่เสียงที่มันเป็นหลักๆเนี่ยมันมาจากกำลังแอมป์ นะครับมันมาจากเนื้อแอมป์นะครับของหม้อแปลงนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งสรุปแล้วก็คือเราเอาบ้านๆนะไม่มีหลักวิชาการไม่มีหลักอะไรที่มันลึกซึ้งคือ มือใหม่หัดประกอบนะครับผมไม่พูดถึง professional นะมือใหม่หัดประกอบนะครับก็คือตามที่ผมเนี่ยอธิบายนี้เลยนะครับส่วนถ้ามันมีหลัก การของมันไม่ตรงกับหลักการของ คนที่เขาทำคลาส D มานานแล้วยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่อันนี้คือผมพูดถึงหลักการใช้งาน นะครับหลักการใช้งานหลักการไปประกอบแล้วมันไม่พังแล้วไปใช้งานได้จริงทุกงาน นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมช่างหัสก็ขอรีวิวแค่นี้ก่อนส่วนใครที่สนใจยังไงก็สามารถแอดไลน์แอดเฟซมาทางช่องทางนี้ได้เลยครับผมช่างหัสสวัสดีครับ